เดี๋ยวนี้จะพาไปกินร้านอาหารที่วิวหน้าร้านเนี่ยกำลังเป็นที่ฮิตฮอตของพัทยาตอนนี้เลยหาดจอมเทียนพัทยาตอนนี้ก็คือสวยมาก
คือ
famous สุดๆความพื้นทรายกว้างๆตัดกับท้องฟ้าสีสวยๆและยิ่งมาตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกนะคะ
มี ไล
บรรยากาศดีมากร้านที่เรามาวันนี้นะคะ
รัก
ชื่อว่า Sense of the Sea ในส่วนของเมนูอาหารก็คือมีให้เลือกเยอะมาก
ใน
และแต่ละอันก็คือมีความอลังการแล้วก็น่า
และ
eat ทั้งนั้นเลยนี่เราไปตอนประมาณห้าโมงครึ่งนะคะบรรยากาศดีสุดๆมาร้านนี้นะคะ
อัน
ก็จะได้นั่งกินวิวทะเลสวยๆแล้วก็นั่งชมอาหารอร่อยๆมาแล้วค่ะเมนูนี้พี่ต้องอยากกินมาก lobster ผัดพริกเกลือแกรสชาติดีมากผัดมากำลังดีมีความเค็มๆแล้วก็หอมพริกหอมกระเทียมอันนี้จะเป็นพรากุ้งไก่กรอบแกดูกุ้งของเขาดีตัวโตมากเสิร์ฟมาพร้อมกับไก่ทอดกรอบนะคะคือเราเห็นชื่อเมนูปุ๊บสั่งปั๊บเลยค่ะอยากลองแล้วคือมันเข้ากันแล้วพรากุ้งก็คือหอมกลิ่นสมุนไพรหมึกนึ่งมะนาวคือเวอร์มากด้านในปลาหมึกก็คืออัดแน่นมาด้วยหมูสับในส่วนของน้ำซุปนั้นจัดจ้านสุดๆเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดครบรสที่ชอบกินของแซ่บต้องสั่งเมนูนี้ค่ะยำส้มโอปลาแซลมอนใครจะไปคิดว่าปลาแซลมอนมันจะกินกับส้มโอแล้วอร่อยอะแล้วนอกจากอาหารไทยแล้วนะคะ
กุ้ง จะ อัน และ เขาจะ คะ แก ใน เปรี้ยว ใคร แล้ว แล้ว
อาหารแนวฝรั่งเขาก็มีด้วยนะสปาเกตตี้หมึกดำอันนี้รสดี
นะ
น้ำซอสก็คือเคลือบเส้นกินแล้วนัวสุดๆ และนี่พี่แบงค์ภูมิใจนำเสนอมากขาแกะซอสไวน์แดงเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับมันบดอบชีสนะคะ
เขา
แล้วขาแกะของเขาคือนุ่มสุดๆไม่เหนียวเลยไม่มีกลิ่นสาบด้วย
ไม่
ใครที่มาหาดจอมเทียนพัทยาและหาร้านอาหารที่อร่อยแล้วก็นั่งชิลๆอยู่เนี่ยเราแนะนำร้านนี้เลยค่ะอาหารอร่อยวิวสวยอยากให้ใครพามากินข้าวร้านนี้ก็แท็กไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กด
อ่ะ อยาก
save กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดร้านอาหารอร่อยๆเนี่ยก็กดติดตามไว้ได้เลยนะ